เราบอกตรงๆนะเราจวนตายแล้วเนี่ยทอมาตอนนี้เห็นอยู่เนี่ย ฟังจากหนังสือที่เขาเขียนว่านรกอเวจีอยู่ที่ใจนี่ก็เทือนหัวใจเลยพูดโถว่างั้นเลยให้รีบแก้นะวะ <coughs> แล้วอ่านมันผ่านไปมันผ่านสายตาได้ไงนะนรกสวรรค์อยู่ที่ใจแล้วหายเงียบไปเลยไม่มีเงื่อนต่อ เราไปเห็นโถยังไงกันนี่วะ อืม พระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่สอนนรกอเวจีสอนอะไรสอนอยู่ที่ไหนที่ไหนไหนบอกหมดทุกแง่ทุกมุมอืม สวรรค์พรหมโลกสวรรค์กี่ชั้นพรหมโลกกี่ชั้น แล้วนิพพานฟังที่นะ นรกกี่หลุมบอกมาหมดบอกตามสิ่งที่มีที่เป็นนอกจากหัวใจนี่ออกไปเข้าใจไหมนี่เรานี่ไม่ใช่หัวใจ แต่ใจเป็นผู้ที่เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวข้อง สวมใส่เข้าในสิ่งนี้ทั้งขึ้นสูงขึ้นสูงลงต่ำจะเป็นตัวนี้มีใจเป็นต้นเหตุว่าเราจะยอมรับนะถ้าว่ามีอยู่ที่ใจฟังไม่ได้เลย คำพูดประโยคนี้สัตว์ธรรมประเภทนี้เป็นพระธรรมเรียกว่าศาสนาเพชฌฆาตศาสนาศาสนธรรมเป็นเพชฌฆาตสังหารสัตว์โลกว่างั้นเลยนะ แล้วกิเลสหัวเราะลั่นทั่วแดนโลกธาตุเลยเข้าใจไหมถ้ามันพยายามลบล้างอยู่แล้วสิ่งเหล่านี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายลบล้างมาได้แล้วก็มีหลวงตาบัวว่าพูดว่านรกสวรรค์อยู่ที่ใจคำเดียวเท่านั้นกิเลสนี่โหลั่นไปหมดสามแดนโลกธาตุทั้งที่พี่น้องทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้นจึงรีบให้แก้นะ ประโยคนี้มันหลุดลอยไปยังไงวะว่างั้นเหรอ แล้วก็อ่านผ่านเลยแล้วมันก็มันก็ไม่เห็น แต่ที่จะให้เราพูดอย่างนั้นจริงๆแล้วเราพูดไม่ได้เลย จะพูดก็ให้ข้อขาดไปเลย ที่ว่ามาอยู่ที่ใจอย่างเดียวเราพูดไม่ได้เลย รู้มันก็ไม่รู้อย่างที่ว่ามันอยู่ที่ใจอย่างเดียวมันรู้อย่างนี้นี่คนนี้นี่คนนี้นี่คนนี้เห็นอยู่ที่ใจอย่างเดียวได้ยังไงใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันเพราะมันสะเทือนใจมากนะธรรมะ ประเภทนี้จะรีบให้รีบแก้นะไม่แก้ไม่ได้นะวะเป็นธรรมะเพชฌฆาตบอกตรงเลยนะ อืมนรกอะไรอะไรอะไรอยู่ที่ใจอย่างเดียวเท่านั้นท้อวะ นี่เรียกว่าเป็นคำพูดเป็นถ้าว่าว่าเป็นธรรมเป็นธรรมเพชฌฆาต สังหารความจริงทั้งหลายให้แหลกเหลวหมดให้มาอยู่ที่ใจเดียวใจมันก็มีความหมายแล้วถ้าลงไปโลกความหมายทั้งหลายออกแล้วใจหมดความหมายแล้วคุณจะลบสิ่งที่มีความหมายทั้งหลายออกได้นะนั่นน่ะมันสำคัญอยู่ตรงนั้นนะ อืม นี่ต้องบอกว่าให้รีบแก้นะว่าคือว่าให้มีให้มีข้อแยก ก็ว่าอยู่ที่ใจที่เป็นต้นเหตุเออยอมรับ ที่จะเคลื่อนไหวกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเหล่านี้เช่นชราก็เราเป็นผู้มาอยู่แน่ใช่ไหมล่ะอะไรเราก็เกี่ยวข้องกับเราเกี่ยวข้องกับเราคือใจใจจะไปสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งนี้ทั้งนั้นใกล้ไกลลึกตื้นละเอียดแต่ตัวนี้เป็นผู้เคลื่อนไหวไปสิ่งนั้นก็อยู่ตามสภาพของเขาใช่ไหม ตัวนี้ไปเช่นอย่างนรกโอ้เช่นอย่างเรือนจำเรือนจำเขาก็เป็นเรือนจำแต่ ถือว่าเรือนจำมันอยู่ที่ใจอย่างนี้ไม่ถูกเรือนจำเป็นเรือนจำนักโทษเป็นนักโทษมันจะเข้าเรือนจำนะเข้าใจไหมแต่มันมาขึ้นอยู่กับนักโทษนี่แหละเรือนจำบริสุทธิ์จะไปเข้าว่างั้นถูก มันต้องอย่างนั้นเลย มันว่ากระเทือนใจมากเชียวธรรมะข้อนี้ เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายทั่วแดนโลกธาตุมาอยู่ที่ใจหมดนี่อย่างเหรอ ถ้าอยู่ที่ใจพระพุทธเจ้าไปแสดงทำไม ว่าเวลานั้นสอนโลกเวลานั้นสอนนั้นพุทธกิจห้าประจำองค์ศาสดาเนี่ย ลบล้างได้ยังไง นี่เราตีปีกย่อยเฉยหลักใจมันก็เทือนใจมากแล้ว อ๋อลบล้างทั้งหมดเลยถ้ามาอยู่ที่ใจก็เทวทัตสิ ทำลายศาสนาจะว่าอะไร เราพูดจริงๆนะเราถอดออกมาจากหัวใจทุกอย่างเราจวนจะตายแล้ว ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบนะพระพุทธเจ้าองค์เอกนะว่าไงนะพูดอะไรไปไม่มีสองใครอย่าท้าทายนะ ท้าทายบาปท้าทายบุญท้าทายนรกสวรรค์พรหมโลกไม่มี นิพพานไม่มีอย่าท้าทายว่างั้นเลยแล้วเด็ดขนาดนั้นนะ เราเราเป็นห่วงกันนะเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย เพราะกิเลสมันมันทับหัวบีบหัวมันให้ลบล้างลบล้างสิ่งนี้นะที่ศาสดาองค์เอกทุกๆพระองค์มีเท่าไหร่ เนาะอย่างว่าเม็ดหินเม็ดทรายยังจะสู้ไม่ได้พระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้ในโลกอันนี้มานานกี่กับกี่กันมากขนาดไหนตรัสรู้มองแล้วมาเห็นอันเดียวกันธรรมชาตินี้มีมาดั้งเดิมจากการไหนก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติ องค์ไหนตรัสรู้ขึ้นมาก็มาจ้าจ้าจ้า องค์ไหนก็ลบล้างมาได้ยอมรับด้วยกันหมดสอนแบบเดียวกันเลยว่าตัวตัวไหนมันจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าว่าถ้าเก่งก็ปราบกิเลสเลย เอาว่าบาปไม่มีไปทำบาปหมดชราเนี่ย บุญไม่มีอย่ามาทำบุญนั่นหนีหมด หลวงตาบัวอดตายช่างมันเถอะ ถ้าลง บริษัทบริวารลูกศิษย์ลูกหาของเราหมดคุณค่าแล้วเราก็พลอยหมดคุณค่าไปตามเลย นะได้ไหมล่ะ นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเนี่ยกิเลสมันลบมันลบนะพี่น้องไหนทราบนะ เราบอกตรงๆนะเราจวนตายแล้วเนี่ยทอดมาตรงนี้เห็นอยู่เนี่ย ฟังเป็นหนังสือที่เขาเขียนว่านรกอเวจีอยู่ที่ใจนี่ก็เทือนหัวใจเลยพุทโธว่างั้นเลยให้รีบแก้นะวะ <coughs> แล้วอ่านมันผ่านไปมันผ่านสายตาได้ไงนะนรกสวรรค์อยู่ที่ใจแล้วหายเงียบไปเลยไม่มีเงื่อนต่อ เราไปเห็นโถยังไงกันนี่วะ อืม พระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่สอนนรกอเวจีสอนอะไรสอนอยู่ที่ไหนที่ไหนไหนบอกหมดทุกแง่ทุกมุมอืม สวรรค์พรหมโลกสวรรค์กี่ชั้นพรหมโลกกี่ชั้น แล้วนิพพานฟังสินะ นรกกี่หลุมบอกมาหมดบอกตามสิ่งที่มีที่เป็นนอกจากหัวใจนี่ออกไปเข้าใจไหมนี่เรานี่ไม่ใช่หัวใจ แต่ใจเป็นผู้ที่เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวข้อง สวมใส่เข้าในสิ่งนี้ทางขึ้นสูงขึ้นสูงลงต่ำจะเป็นตัวนี้มีใจเป็นต้นเหตุว่าเราจะยอมรับนะถ้าว่ามีอยู่ที่ใจฟังไม่ได้เลย คำพูดประโยคนี้สัตว์ธรรมประเภทนี้เป็นพระธรรมเรียกว่าศาสนาเพชฌฆาตศาสนาศาสนธรรมเป็นเพชฌฆาตสังหารสัตว์โลกว่างั้นเลยนะ แล้วกิเลสหัวเราะลั่นทั่วแดนโลกธาตุเลยเข้าใจไหมถ้ามันพยายามลบล้างอยู่แล้วสิ่งเหล่านี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายลบล้างมาได้แล้วก็มีหลวงตาบัวมาพูดว่านรกสวรรค์อยู่ที่ใจคำเดียวเท่านั้นกิเลสนี่โหลั่นไปหมดสามแดนโลกธาตุทั้งที่พี่น้องทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้นจึงรีบให้แก้นะ ประโยคนี้มันหลุดลอยไปยังไงวะว่างั้นเหรอ แล้วก็อ่านผ่านเลยแล้วมันก็มันก็ไม่เห็น แต่ที่จะให้เราพูดอย่างนั้นจริงๆแล้วเราพูดไม่ได้เลย จะพูดก็ให้ข้อขาดไปเลย ที่ว่ามาอยู่ที่ใจอย่างเดียวเราพูดไม่ได้เลย รู้มันก็ไม่รู้อย่างที่ว่ามาอยู่ที่ใจอย่างเดียวมันรู้อย่างนี้อย่างนี้นี่คนนี้นี่คนนี้นี่คนนี้เห็นอยู่ที่ใจอย่างเดียวได้ยังไงใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันเพราะมันสะเทือนใจมากนะธรรมะ ประเภทนี้จึงรีบให้รีบแก้นะไม่แก้ไม่ได้นะวะเป็นธรรมะเพชฌฆาตบอกตรงเลยนะ อืมนรกอะไรอะไรอะไรอยู่ที่ใจอย่างเดียวเท่านั้นท้อวะ นี่เรียกว่าเป็นคำพูดเป็นถ้าว่าว่าเป็นธรรมเป็นธรรมเพชฌฆาต สังหารความจริงทั้งหลายให้แหลกเหลวหมดให้มาอยู่ที่ใจเดียวใจมันก็มีความหมายแล้วถ้าลงไปโลกความหมายทั้งหลายออกแล้วใจหมดความหมายแล้วคุณจะลบสิ่งที่มีความหมายทั้งหลายออกได้อยู่นะนั่นน่ะมันสำคัญอยู่ตรงนั้นนะ อืม นี่ต้องบอกว่าให้รีบแก้นะว่าคือว่าให้มีให้มีข้อแยก ก็ว่าอยู่ที่ใจที่เป็นต้นเหตุเออยอมรับ ที่จะเคลื่อนไหวกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเหล่านี้เช่นศาลาก็เราเป็นผู้มาอยู่แน่ใช่ไหมล่ะอะไรเราก็เกี่ยวข้องกับเราเกี่ยวข้องกับเราคือใจใจจะไปสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งนี้ทั้งนั้นใกล้ไกลลึกตื้นละเอียดแต่ตัวนี้เป็นผู้เคลื่อนไหวไปสิ่งนั้นก็อยู่ตามสภาพของเขาใช่ไหม ตัวนี้ไปเช่นอย่างนรกโอ้เช่นอย่างเรือนจำเรือนจำเขาก็เป็นเรือนจำแต่ ถือว่าเรือนจำอยู่ที่ใจอย่างนี้ไม่ถูกเรือนจำเป็นเรือนจำนักโทษเป็นนักโทษมันจะเข้าเรือนจำนะเข้าใจไหมแต่มันมาขึ้นอยู่กับนักโทษนี่แหละเรือนจำบริสุทธิ์จะไปเข้าว่างั้นถูก มันต้องอย่างนั้นด้วย มันว่ากระเทือนใจมากเชียวธรรมะข้อนี้ เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายทั่วแดนโลกธาตุมาอยู่ที่ใจหมดนี่อย่างเหรอ ถ้าอยู่ที่ใจพระพุทธเจ้าไปแสดงทำไม ว่าเวลานั้นสอนโลกเวลานั้นสอนนั่นพุทธกิจห้าประจำองค์ศาสดานี่ ลบล้างได้ยังไง นี่เราตีปีกย่อยเฉยหลักใหญ่มันก็เทือนใจมากแล้ว อ๋อลบล้างทั้งหมดเลยถ้ามาอยู่ที่ใจก็เทวทัตสิ ทำลายศาสนาจะว่าอะไร อะไรก็เป็นอะไรจะมาเป็นใจอย่างเดียวไง มาอยู่ที่ใจอย่างเดียวไม่มีเงื่อนไขเลยใช่ไหมได้มันรวมอยู่ที่ใจนี่หวะ เราเป็นห่วงจริงๆนะ